สวัสดีค่ะ ปิ๊ปุ้ยเองค่ะ ปิ๊ปุ้ย The Exclusive Motors นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะ ปุ้ยมีรถนะที่แบบว่า ขวัญใจใบโจเลย สาวกสายซิ่งทั้งหลายต้องชอบแน่ๆเพราะรถคันนี้เขาบอกเลยว่าสดมากๆ แล้วก็รถคันนี้นะ มือเดียว ป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเดิมนะ ขอบอกเลยว่าเป็นในห้างเก่า มา turn รถจากเราไป เป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็นอกจากรถข้างหลังปุ้ยนี่เองก็คือ Civic เอฟ บี นั่นเอง เพื่อนๆคะ เอฟ บี ของปุ้ยคันนี้นะ บอกเลยนะ ออกห้างนะ อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาท แต่ว่าไปขายนะหันราคาเกินครึ่งเลย เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น งั้นเดี๋ยวเรามาดูรีวิวของรถคันนี้ดีกว่าว่ามันเป็นยังไง มาไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะปุ้ยก็มาอยู่ข้างๆของเจ้ารถ Civic เอฟ บี คันนี้แล้ว เดี๋ยวปุ้ยมาไล่ทีละอย่างให้เพื่อนๆดูกันเลยเนาะ เริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะ อันนี้นะได้โครเมียมนะคะเพื่อนๆ เงาวับเลย เห็นไหมคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของ Honda ต่างๆนะคะเพื่อนๆคะ อันนี้ก็ใหญ่มากๆเลย และเดี๋ยวไล่มาส่วนของไฟนะคะ ไฟตรงนี้นะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วย เป็นทรงแบบลูกแก้วเลยคันนี้โอ้ใส่กิ๊บไม่เหลืองเลย มาเดี๋ยวเรามาต่อเลยดีกว่า คันนี้นะคะเพื่อนๆคะยังได้ตัวสเกิร์ตได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ได้ติดสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วแปลว่าเราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยตรงนี้ คุ้มค่าแน่นอนค่ะเพื่อนๆคะ อ่าไล่มาเลยตัวนี้นะ เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะ ทั้งคันไม่เคยทำสีเลยบอกได้เลย และตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง หรือว่าจะเป็นมือจับด้านข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆทำให้ดู balance กันมากๆ ตัวนี้นะคะก็ยังได้ส่วนของล้อแม็กขอบ สิบห้า จากศูนย์ Honda มาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ถ้าใครนะอยากจะจ้าบอยากจะซิ่งอยากจะแซนะก็ไปเปลี่ยนหล่อๆได้เลยตามใจฉันเลยนะคะคันนี้นะคะ มาไล่ดูด้านข้างกันต่อดีกว่าค่ะเพื่อนๆค่ะและคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ อย่างดำเลยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวร้อนอย่างแน่นอน นี่นะคะยังก็มีสเกิร์ตข้างอย่างที่พี่บอกด้านต้นมาแล้วนะ ว่าให้มาเลยนะคะ ติดมาแล้วเจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของด้านหลังของรถบ้างดีกว่าค่ะเพื่อนๆคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เป็นตัว iVTEC ซึ่งจะมีโลโก้โครเมียมติดมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว และมาดูในส่วนของไฟนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ขอบอกเลยว่าขาวจั๊วไม่มีเหลืองแน่นอน และในส่วนของไฟเบรกนะคะ ก็ใหญ่ทำให้เวลาเบรกเนี่ยมองเห็นชัดแน่นอนค่ะเพื่อนๆนี่ confirm และตัวนี้นะคะก็ยังติดสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามมากๆแน่นอนค่ะเพื่อนๆคะและคันนี้นะคะก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะถึง สอง จุดด้วยกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งคันนี้นะคะมันจะสามารถเปิดท้ายได้จากกุญแจรถเลยเนาะอ่ะไปกดว้าบ อ่าติดเลย ง่ายดายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ด้านท้ายนะคะ ไม่ว่าจะใส่สัมภาระอะไรนี่ถือว่าใหญ่โตแล้วก็ใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ และตัวนี้นะคะที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ดูได้เลย ว่านี้คือใหม่มากยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะคันนี้ มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่าเนาะว่ามันจะใหม่เหมือนภายนอกหรือเปล่า มาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะปุ้ยก็มาอยู่ด้านในของรถเจ้า Civic เอฟ บี คันนี้แล้ว งั้นเดี๋ยวปุ้ยลองมาสตาร์ทให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะ มา มาดูเลย นี่ คันนี้นะที่พี่บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าไมล์น้อยมากๆนะเพื่อนๆปี สองพันสิบสาม นะไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองค่ะ หน้าจอนะคันนี้มันดูล้ำมากๆเลยเพราะมันเป็นหน้าจอความเร็วดิจิตอลนั่นเองค่ะเพื่อนๆสีสันทำให้ดูสวยงามจริงๆค่ะคันนี้นะภายในของมันเนี่ยเป็นสีเบจนะตัดกับคอนโซลด้านบนนะเพื่อนๆที่เป็นสีดำด้านนะเพื่อนๆคะและไม่ว่าจะในส่วนของพวกวิทยุอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะมีมาพร้อมเลย ไม่ว่าจะเป็นใส่เล่น ซี ดี เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรอย่างนี้มาพร้อมครบหมดเลยนะคะเพื่อนๆคะหรือว่าใครนะอยากจะเชื่อมสาย เอ ยู เอ็กซ์ เปิด เอ็ม พี สาม นะเราก็มีมีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะยังได้ที่ชาร์จแบตของปุ่ม power outlet เนี่ยอีกหนึ่งจุดด้วยปุ่มด้านข้างตรงนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าเราดูรวมๆตรงนี้แล้วถือว่ามัน โอเคมากๆเลย เพราะว่าคอนโซลเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยค่ะทำให้มองดูแล้ว สบายตามากๆเลย และคันนี้นะถึงจะเป็นเครื่องพันแปดนะเพื่อนๆแต่มันก็มีนี่ปุ่ม Eco นะแปลว่าถึงพันแปดแต่เราก็ยังประหยัดน้ำมันได้นะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้แปลว่ามันดีมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองก็ประหยัดหรือว่าจะขับทางไกลก็ยังเร่งแซงได้ดั่งใจแน่นอนค่ะเพื่อนๆคันนี้นะยังได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะ เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะสปอร์ตแน่นอน และคันนี้นะคะก็ได้ระบบของเกียร์ออโต้นะคะเพื่อนๆขับง่ายแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นเบาะหรืออะไรเนี่ยสภาพเนี่ยคือใหม่มากๆเลย สภาพที่แบบดูสีเนี่ยสีเบจไม่ออกน้ำตาลนะเพื่อนๆออกเบจเลยคือใหม่มากๆจริงๆค่ะนี้ confirm เลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังมางดีกว่าว่ามันกริบเหมือนด้านหน้าหรือเปล่า มาไปดูกันค่ะตอนนี้นะคะปุ้ยได้นั่งอยู่ด้านหลังของเจ้า Civic เอฟ บี ของปุ้ยตัวนี้แล้ว ซึ่งไม่ต้องพูดถึงความกว้างขวางเลยคันนี้มันกว้างขวางมากแน่นอนสบายเลย ไม่ว่าจะ legroom headroom อะไรก็แล้วแต่ เอฟ บี เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันค่อนข้างถือว่าใหญ่โตมากๆเลยสำหรับเครื่องพันแปดและเบาะหนังนะภายในนะ ด้านหลังก็เป็นสีเบจเหมือนกัน ซึ่งมันให้อารมณ์ที่แบบ luxury มากๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นอารมณ์เนี่ยรถสีเบจสีน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรถหรูเท่านั้นนะคะเพื่อนๆและตัวนี้นะพี่บอกเลยนะว่ามันใหม่กริบๆจริง ๆ และตรงนี้นะก็ยังได้ที่ พักแขนนะคะเพื่อนๆพักแขนนี่ก็สามารถวางแก้วได้ด้วยถึงสองใบเลย สะดวกสบายแน่นอนค่ะ สภาพความใหม่เนี่ยใหม่เอี่ยมเนี่ยปุ้ยให้นะ อีกแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเพื่อนๆ จริงๆ สวยจริงไม่จกตาปุ้ยจะพูดเสมอเลยว่ารถของ The Exclusive Motors ของเรานะคะว่าสวยสดจริงๆ ทุกคันเลยค่ะเพื่อนๆงั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง มามาดูกันค่ะนี่นะไปเปิดภายในให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าว่าตัวนี้นะเห็นแบบนี้นะเป็นเครื่องเดิม อาร์ สิบแปด นะ หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้แรงม้านะสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าด้วยกันเลย และดูในส่วนของน็อตดีกว่า ไม่มีขยับค่ะ จริงๆ อันนี้ของจริงบอกเลย โหเพื่อนๆเพราะว่า The Exclusive Motor ของเรานะ ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกนะกว่าจะนำมาขายได้นะเพื่อนๆเขาบอกเลยว่าคันนี้นะสภาพนะสวยสดและกริบจริงๆค่ะ แยกกันไม่ออกเลยนะว่าระหว่างรถกับปุ้ยเนี่ยอันไหนสวยกว่ากัน <laughs> มาเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวปุ้ยมาสรุปราคาคร่าวๆก่อนดีกว่าว่าคันนี้มันราคาเท่าไหร่เนาะแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้างสำหรับรถเจ้า Civic เอฟ บี ของปุ้ยคันนี้ Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบสี่ ของปุ้ยคันนี้นะราคาออกห้างนะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาท แต่ว่าปุ้ยขายแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนหายไปเกินครึ่งอ่ะหายไปเกินสี่แสนเลยประหยัดแน่นอน และที่สำคัญนะตอนนี้นะปุ้ยมีโปรนะอือหือเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโปรฟรีดาวน์โปรฟรีจัดโปรฟรีโอนและที่สำคัญนะเพื่อนๆไปบอกเลยว่าปุ้ยเนี่ยจัดได้ทุกเงื่อนไขเลยนะ เพราะว่าปุ้ยนะมีถึง สิบสอง สถาบันทางการเงินรองรับเลยเพื่อนๆเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวเลยไม่ว่าเพื่อนๆนะจะแบบว่าเออมีปัญหาอะไรนะปรึกษาขอให้ปรึกษาเราได้เลยนะปุ้ยขอเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเพื่อนๆนะที่ให้การปรึกษาด้านนี้เลยในการออกรถนะ การออกรถนะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปเลยถ้ามาที่ The Exclusive Motor ของเรา และที่สำคัญนะรถของเรานะมีการตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกหลายรอบนะใช้ง่ายๆเลยคือ สาม ขั้นตอนด้วยกันเลยเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆคือว่าขั้นตอนแรกนะคะปุ้ยมีนะผู้เชี่ยวชาญนะจากบริษัท The Exclusive Motor เองเช็คแล้วเช็คอีกนะก่อนที่จะนำขึ้นขายนะคะเพื่อนๆคะและขั้นตอนที่สองนะก็ปุ้ยมีบริษัท Green Inspection Thailand ค่ะเพื่อนๆตรวจสอบให้เพื่อนๆแล้วถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ถึงคุณดูรถไม่เป็นนะก็สามารถซื้อรถที่เราได้ และขั้นตอนที่สามนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะก่อนการส่งมอบรถนะคันนี้นะมันเป็นรถ Honda ใช่ไหมคะปุ้ยก็นำไปตรวจที่ศูนย์ Honda ให้เพื่อนๆแล้วอุ่นใจแน่นอนพร้อมบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เพื่อนๆอุ่นใจสบายใจแน่นอนเลยถ้าซื้อรถที่ The Exclusive Motor ของเรามายังไม่หมดนะ เรานะยังมี warranty หลังการขายนะคะเพื่อนๆถึง หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรให้เพื่อนๆเลย เพื่อนๆค่ะอันนี้นะปลอดภัยได้แน่นอนเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะมาซื้อรถที่ The Exclusive Motor ของเรา งั้นปุ้ยนะคะ ขอฝากเจ้า Civic เอฟ บี ของปุ้ยคันนี้ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ราคานะคะเพื่อนๆขอย้ำอีกรอบนึงดีกว่าแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้ โอเคไหมยังไม่พอปุ้ยยังมีเพิ่มเติมอีกไม่ได้มีแค่เจ้าคันนี้คันเดียวนะ ปุ้ยยังมีตัวโฉมที่ minor change แล้ว มาดูนิดนึง ขอนิดเดียว ขอนิดเดียวพอ คันนี้ของปุ้ยนะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะคือตัว Civic เอฟ บี ปี สองพันสิบห้า ขอบอกนะคะว่าตัวนี้อย่างสวยเลย เป็นตัวที่ minor change เรียบร้อยแล้ว ที่สังเกตได้นะคะ ดูจากกระจังหน้าได้เลย ตัวนี้นะเป็นตัวที่เปลี่ยนโฉมมาแล้ว เรียบร้อยแล้วคันนี้ ได้กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็มีแบบรังผึ้งให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ อันนี้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะ ชอบแบบไหน ไม่ว่าอยากจะราคาเบาหรือว่าเอ้ยอยากได้รุ่นใหม่มากกว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อนๆทั้งหมดเลยเพราะว่าไม่ว่าจะซื้อรถคันไหนนะคะ ขอให้ซื้อที่ The Exclusive Motor ของเรา เรามีบริการหลังการขายแล้วก็บริการการจัดไฟแนนซ์ที่ง่ายดายมากๆแน่นอนค่ะงั้นก่อนจบคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้ปุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ